ไม่ไม่ไม่ไอ้ไป อะไรมันตีถึงว่ะตีถึงเหรอ โอ๊ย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  ก็เหรอฮะฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ นี่ซ้ำ ฮะฮะ ฮะ ฮะโอ้โหมันรวมร่างกันว่ะ อะไรอะไร อะไร ไปลงไป อะไรลงไปลงไป ลงไป เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะ ไอ้เนี่ย นี่ไงขาห้อยไปดิ อะไร อะไร ไป ที่ของฉันเว้ย อยู่ต้นไม้เออ มาดิ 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 มาดิมาดิ เตะ มาดิ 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 โอ้ยกระจอกไป มาต้นไม้ฉันต้นไม้ฉัน มาดิ อะไรอะไร อ่ะไม่เอาเตะเดี๋ยวจะเอาต่อยเอาต่อยใช่ไหมเอาต่อยไป ใครมาใครมาไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้ามาไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามาดิ มาดิ มาดิไอ้น้ำเงินไอ้น้ำเงิน ไม่ใช่ฟ้าไอ้น้ำเงินไอ้น้ำเงิน มาดิมาดิ หงุดหงิดรอนานแล้วไม่ไหว รอนานรอนานอะไรอุ้ยอุ้ยอันนี้สู้อ่ะ สู้ต่อสู้ที่สมควรมานี่ มานี่ มานี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา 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 ขึ้นมาดิวะ ไม่ขึ้นมาใช่ไหมไม่ขึ้นมาใช่ไหม ไม่ขึ้นมา ไอ้กล้าเตะกว่าฮะ กล้าเตะ ฮะเตะเตะโลกเตะชื่อเอ้ยไงเตะ นี่ไง อุ้ยมันกระโดดเตะโอ้เตะซ้ำ เตะเอ้ยต้องหมอบจะทำอะไรเราไม่ได้ หมอบหมอบหมอบ เออเออ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไง สารต่อ ไป ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ชอบนะแต่ต้องรีบพังมัน โอเค อยู่คนเดียวคนเดียวคนเดียวอยู่คนเดียว ขอพังนะ เอาเงินหน่อย มาขโมยเงิน นั่นแหละมาดิ เฮ้ยกระจอกว่ะ คุยไม่ได้เลย ไปดีกว่า โคตรกระจอก มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เวลา16 นาทีช่างมัน หมดดันนี้ก่อน ตายตายตายจุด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  อะไรจุดจุดจุด จุดจุดอะไรวะ จุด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  อะไรเนี่ยจึกจึกจึก จึก จึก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  นี่ไง3 ต่อ ฮะจะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร จะทำอะไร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  จะทำอะไรฮะ ขึ้นมาเลยนะ จะทำอะไรจะทำอะไร อะไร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 อันนี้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 ขึ้นมามาดิมาดิ นี่กระทืบ นี่เหยียบเท้าเหยียบเท้าฉึก เหยียบเท้าฉึก โอ๊ยตีอยู่นั่นแหละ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  ตีอยู่นั่นแหละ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  นี่นะไม่ชอบตีตีโอ้ยดูดิ โอ้ย มันเอาเลือดฉันไปตั้งเยอะเลยอ่ะเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวหนึ่งเนี่ยหนึ่ง เอ็ด ตี ตีไม่กี่ทีก็ตายละ ไปนนนี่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 เอ๊ะ อ๋อทำลายไปแล้ว โอเค จึ๊บจึ๊บ ไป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  นนนี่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  ไป หลบไปขวางทาง กระโดดข้ามหัวโอ้ยมันมากันเยอะมันมากันเยอะ มันมากันเยอะโอ้โหมันเยอะมาก หลบไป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  หลบไปหลบไปโอ้ อย่างนี้ก็ตีสิ เฮ้ย มันจะขึ้นมาได้หรือเปล่าวะ ขึ้นไม่ได้เนี่ย กระจอกว่ะกระจอก เอ้ย เตะเฮ้ยเฮ้ยโดนลุม นี่ไง นี่ไงเอ้ยมัน กระโดดตีเหรอ ไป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  ไม่สนใจแล้วบ้านบ้านบ้านเหรอ โอ้ ลงไป โอเคเอ้ยอะไรวะเนี่ยตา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 ย โอ๊ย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  ตายตายซะมามามาไม่สนละไม่สนละไม่ต้องไม่สนละ โอ้ยโอ้ยเอาอย่างนี้เหรอ เอาอย่างนี้เหรอ เอาอย่างนี้เหรอเอาอย่างนี้เหรอ ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย มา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  มามาดิวะ มามามาจากไหนก็มา มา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  มามา มามา ตายยากจังวะ อะไรอะไรไอ้เหี้ยตุ๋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 ย อีไม่ไหวแล้วเว้ย อะไรดิ อะไร จัดการไอ้ตัวมีไม้ก่อน ตัวมีไม้นี่ตัวปัญหาเลย มีไม้ตัวปัญหา มีไม้คือตัวปัญหา โอ้ยหลบไปได้ อ่ะ ตุยตุยตุย ตุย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  แกไปตุยไม่ใช่ว่าต้องอ่ะ มันตุยตูดไม่ใช่เหรอ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้นะครับ เอาละ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ก็ได้ประมาณ อันนี้ EP 3นะครับ ก็โอเค บ๊ายบายครับทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่ มันก็เลยไปใหม่อ่ะงั้นสุขสันต์วันเด็กนะครับทุกคน